สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับก็สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดเขาน้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่สาม เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับพักที่วัดเขาน้อยนะครับ
มามามา ยกของถวายครับยกของถวายยกน้ำพึ่งด้วยครับน้ำพึ่งด้วย
ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลด่านขุนทดนะครับที่ภูมินะครับ
น้ำดื่มนะครับรบกวนส่งต่อให้เจ้าหน้าที่รถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มนะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับต่อบ้านนะครับ ด้วยนะครับ
ไม่ต้องลุกครับไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
ยกไม่ไหวไม่ต้องยกแต่ไว้ครับแต่ไว้แต่ไว้ครับ จับไว้จับให้น้ำไว้จับให้น้ำ
จับน้ำยกขึ้นครับ จับน้ำยกไว้รอนะครับ จับน้ำยกรอก่อนนะพี่นะ หลวงตาข้อหัวยังพี่ ข้อหัวยังไปข้างหน้าอีกลูกมามา ไปเลยไปเลยไปข้างหน้าอีกยื่นหัวไปใกล้ๆอ่ารับพรก่อน เออ <laughs> ได้แล้วเนาะ ยกน้ำประมาณหน้าอกนะครับแล้วก็เงยหน้าไว้นะครับ นั่งลงพี่นั่งลงครับ ยกน้ำก่อนครับยกน้ำก่อนนะครับสาธุสาธุ ด้านหลังนะครับด้านหลังยื่นหัวไปใกล้ๆนะครับหลวงตาข้อไม่ถึงนะครับ
น้ำดื่มนะครับรบกวนส่งต่อหน่อยนะครับน้ำดื่มรบกวนส่งต่อให้รถกระบะด้านหลังหน่อยนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยนำกลับไปบูชาต่อที่บ้านเลยนะครับส่งต่อแต่น้ำดื่มที่รถกระบะด้านหลังนะครับ
น้ำไปไว้เป็นน้ำมงคลเลยนะ อันนี้เด็กเอาไปกินเลยนะหลวงตา น้ำขวดเดียวไปดื่มเลยนะไปไว้กินเลยนะ น้ำเอาไปไว้เป็นน้ำมงคลเลยครับ
แม่ชีมาจากวัดเขาสมโพธิ สาธุสาธุครับ
ขวาไปนะครับไม่ตัดขบวนนะ
ถนนหมายเลขสองสองห้าหกนะครับ นั่งลงครับนั่งลงครับผม หลวงตาไม่ไม่รับปัจจัยนะพี่นะ สาธุสาธุครับ
น้ำเดี๋ยวส่งต่อขึ้นรถกระบะด้านหลังนะครับน้ำ
ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับ อ่าแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปมุ่งหน้าไปยังด่านขุนทดนะครับ สาธุสาธุ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ สถานีตำรวจ ภูธรลำสนธินะครับ สถานีตำรวจภูธรลำสนธิ สาธุสาธุครับ ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ
พี่พี่ตำรวจหลบคุณยายหน่อยครับ
สาธุสาธุครับ
เอานมมาให้หน่อยพุทธพุทธ
เอานมให้คุณยายด้วยนะพี่นะ นี่ก็มาถ่ายด้านหลังนะครับให้พี่น้องรับชม เห็นหลวงตาใกล้ๆนะครับ
ลูกกับหลานน่าจะบวชนะคะแต่ขอพระไตรสอง
อ๋อขอพระไตรพี่พี่เอาพระไตรมา อ่าลูกชายจะบวช
ลูกชายกับหลานค่ะสองคน
สองคน ลูกชายกับหลานสองคนนะ เหลือไหมพี่
ไม่มีครับ
ยังไม่ได้เลยพี่
ถ้าถ้าอยากได้เดี๋ยวตามไปนะ
พี่ตามไปที่วัดเด้อวัดเขาน้อยเนี่ย
ถ้าถ้าวัดนี้ไม่มีก็วัดหน้าพรุ่งนี้นะครับ
อ่าพี่พี่เอานมให้คุณยายด้วยเด้อ เอานมให้คุณยายด้วยนะครับ คุณยายอย่าเพิ่งไปนะครับ จะมีนมให้นะครับ พวงมาลัยที่เอาไปไหว้พระนะครับ
คนให้ไปไหว้พระ
อ่าให้ไหว้ไปไหว้พระครับ น้ำคุณป้านำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
พวงมาลัยบูชาต่อที่บ้านเลยครับ ดอกไม้พวงมาลัยนำกลับบูชาต่อที่บ้าน
จะหน่อยนะครับหลวงพ่อ
เจ้า
คุณลุงอย่าป้ายเด้อเดี๋ยว ครับผม
หายปวด
ครับเดี๋ยวมีข้างหลังรับนะคุณลุงนะ ข้างหลังรับให้นะครับ
รถกระบะด้านหลังนะครับ
สาธุสาธุครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ